ให้เราได้เข้ามานมัสการพระองค์ ด้วยหัวใจและวิญญาณที่เห็นพ้องต้องกัน ว่าข้าพระองค์ จะวางใจในพระองค์ ข้าพระองค์จะไม่หวั่นไหวตามสถานการณ์ ข้าพระองค์จะไม่ยอมให้ความกลัว จับข้าพระองค์ ข้าพระองค์จะไม่ยอมสูญเสีย ความชื่นชมยินดีในพระองค์ ให้เราได้เข้ามา นมัสการพระเจ้า มากกว่าการ ร้องบทเพลงแห่งการสรรเสริญ แต่ให้จิตใจและวิญญาณของเราเห็นพ้องต้องกัน และพระวิญญาณทรงเป็นพยานในหัวใจของเรา ว่าพระเจ้าที่เราเชื่อและนมัสการนี้ พระองค์ยังทรงพระชนม์อยู่ และพระองค์จะไม่ยอมให้ผู้ชอบธรรมของพระองค์ พ่ายแพ้ พระองค์จะเป็น หลักที่เรายึด และเราเชื่อว่าในทุกสถานการณ์ เราจะผ่านมันไปได้โดยพระคุณ เราทำ บางสิ่ง เพื่อแสดงถึง ความวางใจและความเชื่อที่เรามีต่อพระองค์ ว่าเราไม่ได้เพียงแค่เชื่อที่ปาก แต่หัวใจ จิตวิญญาณ ก็เป็นหนึ่งเดียวกัน เราจะไม่อธิษฐาน ด้วยความกระวนกระวาย เราจะไม่ทุกข์ร้อนใจ และเราจะไม่เชื่อ สิ่งที่ต่อสู้ ความคิดที่บอกกับเราว่า จงรีบจัดการกับปัญหาของเจ้า เพราะพระเจ้าจะมาไม่ทันเวลา เจ้าต้องรีบจัดการกับปัญหาของเจ้า เพราะมันจวนแล้ว เราไม่รู้ว่าเสียงนั้น มาจากไหน แต่เรารู้ได้สิ่งหนึ่งว่า เสียงนั้น ทำให้เรากังวลกระวายใจ และเสียงนั้นเร้าให้เราทำบางอย่าง ที่นำความทุกข์ ความเศร้าโศก เข้ามาในจิตใจของเรา เสียงนั้นเร่งเร้า ทำให้เราทำสิ่งที่ผิดพลาด เพราะเมื่อเรากระทำสิ่งนั้น โดยที่เราไม่ได้รอคอย ไม่ได้ใช้ความเชื่อ ไม่ได้วางใจ เราก็สูญเสียโอกาสที่เราจะได้เห็นความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าในชีวิตของเรา ไม่ใช่ว่าพระเจ้ามาไม่ทันเวลา แต่เป็นเพราะ เราไม่ได้รอคอย อย่างสุดหัวใจของเราจริงๆ ข้าแต่พระบิดาเจ้าข้า ข้าพระองค์อธิษฐานและร้องทูลขอต่อพระองค์ เพื่อบรรดาผู้ที่รอคอยพระเจ้า พระองค์จะเสริมกำลัง เรี่ยวแรงให้แก่พวกเขา ให้หัวใจของพวกเขาเข้มแข็ง ให้วิญญาณของพวกเขา มีกำลัง ที่จะต่อสู้กับความคิดเหตุผลจอมปลอมต่างๆ และนำพวกเขา จมลง ดึงพวกเขา ให้ลงต่ำ และทำให้พวกเขา ไม่ได้เห็นความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าในชีวิต ทั้งที่สิ่งนั้นรอคอยเขาอยู่แล้ว เพียงไม่กี่อึดใจ ขอเช้าวันนี้ ที่พระองค์จะทรงเสริมกำลังเรี่ยวแรง ให้แก่บรรดาผู้ที่รอคอยพระองค์ ผู้ที่หัวใจของเขามีใจปรารถนาที่จะรอคอย ความช่วยเหลือของพระองค์การทรงนำของพระองค์ และพระสัญญาของพระองค์ เพราะพระสัญญาของพระเจ้า จะเป็นจริง แก่ผู้ที่เชื่อและรอคอย มันจะเกิดขึ้นอย่างแน่นอน มันจะเป็นไปตามพระสัญญา ขอเพียงแค่เรารอ แต่นี่คือสิ่งที่ ยากลำบากที่สุด คือการที่เราจะอดทน และรอคอยด้วยใจสงบ ขอกำลังเรี่ยวแรง พี่น้องที่ต้องการ กำลังจากพระเจ้า ท่านรู้ว่าพระเจ้าทรงมีพระสัญญาต่อชีวิตของท่าน แต่หลายครั้งที่ท่านรู้สึกทุกข์ร้อนใจ จนทำให้ท่านตัดสินใจบางอย่าง และในเวลาต่อมาท่านก็รู้ว่าการตัดสินใจนั้น มันผิดพลาด ในพระเจ้าท่านสามารถเริ่มต้นใหม่ได้เสมอ ขอให้วันนี้เป็นวันที่ท่านได้เริ่มต้นใหม่ และขอให้วันนี้เป็นวันที่ท่าน รับ พระคุณและความช่วยเหลือ เพื่อท่านจะมีกำลัง ท่านจะไม่ล้มลงก่อนที่ท่านจะเข้าเส้นชัย และท่านจะมีความเชื่อและความคาดหวังว่า ทุกอย่างที่เป็นพระสัญญาในชีวิตของท่านนั้น ท่านจะเห็นด้วยตาเนื้อของท่าน สิ่งดี ไม่ต้องรอตอนที่ท่านไปสวรรค์ แต่สิ่งดีจะเกิดขึ้นกับท่านในขณะที่ท่านอยู่ในโลกนี้ ในแผ่นดิน ของคนเป็นนี้ ในโลกนี้ ท่านจะได้เห็น แต่ท่านต้องทำสิ่งหนึ่ง คือรอคอย วางใจ และดำเนินชีวิตอย่างถูกต้อง ไม่เปิดประตู ให้มารซาตานเข้ามา กัดกินและทำลายชีวิตของท่าน ขโมยพระพรไปจากชีวิตของท่าน มาร มาเพื่อ ลัก ฆ่าและทำลาย ขอกำลังจากพระเจ้า สาธุการแด่พระเจ้า พระองค์เจ้าค่ะ เรารู้ว่า พระเจ้าทรงหนุนใจเรา เรารู้ว่าพระคำของพระองค์ก็บอกกับเรา ให้เราเชื่อและไว้วางใจ แต่หลายครั้ง เวลาที่เราเผชิญกับปัญหา จิตใจของเราหวั่นไหว และมีบางสิ่งที่เรา ที่ทำให้เราตัดสินใจ กระทำบางสิ่งบางอย่าง เมื่อเราไตร่ตรองและพิจารณาสิ่งเหล่านั้น เราพบว่า นั่นคือการตัดสินใจของเราเอง และมันนำความผิดพลาด บางครั้งเราเปิดประตู ให้มารเข้ามาลักฆ่าและทำลาย หลายครั้งที่เราไม่รอคอยไม่วางใจอย่างสุดหัวใจจริงๆข้าแต่พระบิดา นี่คือคำอธิษฐานที่มาจากหัวใจ เราทั้งหลายไม่ได้เข้มแข็งด้วยตัวเราเอง เราจะเข้ามาหาพระองค์ เพื่อขอพระองค์ประทานความเข้มแข็ง ให้กับหัวใจของเรา เราอ่อนกำลัง และบางครั้งเราขาดความเชื่อ สถานการณ์บีบคั้นเรา แต่ไม่ว่าสถานการณ์ ในชีวิตของเราจะเป็นยังไง พระเจ้าไม่เคยเปลี่ยน สถานการณ์อาจจะเปลี่ยน คนรอบข้างเราอาจจะเปลี่ยน แต่พระเจ้าไม่เคยเปลี่ยน และพระสัญญาของพระเจ้า ก็ถูกสถาปนาไว้ และจึงทรงดำริว่าพระองค์จะทำให้พระสัญญาของพระองค์นั้นสำเร็จสำหรับผู้ที่แสวงหาพระองค์และผู้ที่เชื่อผู้ที่ไว้วางใจ ข้าพระองค์อยากเห็นสิ่งนี้เกิดขึ้น แก่บรรดาทุกคน ที่เชื่อวางใจรอคอย ขอพระองค์ประทานกำลัง ฟื้นฟูหัวใจ หนุนจิตชูใจให้กำลังใจ คนที่ล้มไปจะลุกขึ้น พระวจนะของพระเจ้าบอกว่า ผู้ชอบธรรม ล้มสิบครั้งก็จะลุกขึ้นทุกครั้ง เราขอประกาศว่าเราคือผู้ชอบธรรม ที่ต่อให้เราล้มลงเราจะลุกขึ้น ต่อให้เราก้าวพลาด เราก็จะหันกลับมา ในทางที่ถูกต้อง ทำสิ่งที่ถูกต้อง และแสวงหาพระองค์ต่อไป เชื่อต่อไป ไม่ลดละ ไม่ทิ้งความเชื่อความวางใจ และขอพระองค์ปิดประตู และในนามพระเยซู ข้าพระองค์ขอสั่งให้วิญญาณแห่งการลักฆ่าและทำลายออกไปจากชีวิตของพวกเรา ขอพระองค์ปิดประตูให้แก่เรา ประตูที่ทำให้ศัตรูเข้ามา ประตูที่โจมตี ประตูที่เข้ามาลัก มาขโมยเอาพระพรของพี่น้องไป ข้าพระองค์ขออธิษฐาน สั่ง ให้วิญญาณแห่งความชั่ววิญญาณแห่งการโกหก จงออกไป ข้าพระองค์ขออธิษฐาน ให้วิญญาณแห่งความสงสัยจงออกไป ข้าพระองค์ขออธิษฐาน ให้วิญญาณแห่งความกลัว วิญญาณแห่งความยากจน จงออกไป และเราขอรับชีวิตจากพระเจ้า ขอรับชีวิต ขอรับกำลัง ขอความเชื่อความชื่นชมยินดี สันติสุข ที่ไม่ว่าเราจะอยู่ในสถานการณ์ไหนเรายังมีสันติสุข และเรามีหัวใจที่เข้มแข็ง เราจะเป็นนักรบ นักสู้ เราจะไม่ยอมพ่ายแพ้ต่อมาร เราจะไม่ยอมพ่ายแพ้ต่อสถานการณ์ และเราจะชนะ พระเจ้าจะอยู่ฝ่ายเรา และพระองค์จะประทานชัยชนะให้แก่เรา เราจะชนะ พระเยซู ได้ซื้อชัยชนะนั้นให้แก่เราแล้ว เราจะชนะร่วมกับพระองค์ ขอบพระคุณพระเยซูคริสต์ ขอบคุณพระบิดา ขอบคุณพระวิญญาณ สรรเสริญพระองค์ ขอบพระคุณพระองค์ ในนามพระเยซูคริสต์ อาเมน